คือผู้ที่จะ บรรลุมรรคผล ต้องฝึก ฝึกฝน สามด้าน ฝึกฝนสามด้านเนี่ย ด้านที่หนึ่งคือ ฝึกจิตอ่าขออภัยฝึกศีล ฝึกการแสดงออกทางกายทางวาจาให้มีศีลเรียกว่าศีลสิกขาสิกขาแปลว่าฝึกฝน พัฒนาตน สิกขา แปลเป็น แปลเป็นศัพท์ที่เราเข้าใจ ที่คนไทยเรียกก็เป็นศึกษาแต่ศึกษาเนี่ย ในในความเข้าใจของคนไทยมันจะแคบเหมือนเป็นเรียนธรรมดาใช่ไหมแต่สิกขาในบาลีเนี่ยหมายถึงฝึกฝน ฝึกฝนให้มีศีล ฝึกฝนการแสดงออกทางกายทางวาจาอย่างไรให้ไม่ไปละเมิดชีวิตเขาไม่ไปละเมิดทรัพย์สินของเขาไม่ไปละเมิดคนรักของเขาไม่ไปพูดโกหกไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อเนี่ย ฝึกฝน ฝึกฝนก็คือฝึกให้มีศีล นั้นต้องต้องฝึกครับ จากคนไม่มีศีลก็ฝึกให้มีศีลขึ้นมาต้องฝึกนะ ฝึก จนเป็นคนที่ไม่ผิดศีล ซะก่อน <laughs> ถ้าเจตนาทำผิดศีลเวลามาฝึกจิตมันก็จะ ฝึกได้ไม่ดีเพราะมันมีความเดือดร้อนใจ ฝึกศีลได้ดีแล้วก็ฝึกจิตนะฝึกจิตก็คือจิตสิกขา จิตสิกขาคือฝึกให้เกิดกุศลต่างๆให้เกิดขึ้นในกับจิตของอันนี้นะ กุศลที่จำเป็นเลยก็คือมีความเพียรมีสติแล้วก็มีสมาธิ นะ นอกนั้น ฝึก เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขากันไปด้วยนะก็ พวกศรัทธาวิริยะ วิริยะก็จำเป็นอยู่ในชุดเมื่อกี้อยู่แล้วนะศรัทธา ความเพียรอะไรเนี่ยได้นะ คือแต่ตัวที่จะเป็นตัวตัดสินว่าจะบรรลุมรรคผลไหมนะจะดูที่สาม สามข้อหลักคือมีความเพียร มีสติและมีสมาธิ มีความเพียรก็คือ อะไรที่ไม่ดีมีเป็นกิเลสอยู่ในใจเนี่ยเพียรที่จะละมันไป เพียรละมันได้แล้วเพียรระวังไม่ให้เกิดอีก กุศลอะไรที่ไม่เคยมีเพียรสร้างเพียรพัฒนาเพียรภาวนาให้เกิดขึ้น เมื่อทำให้เกิดขึ้นแล้วเพียรรักษา ความดีอันนั้น อย่าให้มันเสื่อมไป ความเพียรต้องมี สติก็ต้องมีสติ สติเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่สติสัมปชัญญะทั่วๆไปเป็นส